ลดพุงง่ายๆใน เจ็ด วันนะครับ แค่เริ่มต้นจากการทำสิ่งนี้แค่สิ่งเดียวเท่านั้นนะครับ สิ่งนั้นคืออะไรเดี๋ยวหมอหนึ่งอธิบายให้ฟังเนาะ คือหลายคนเนี่ยบอกหมอหนึ่งว่าฟังมาหลายหมอมากเลยค่ะ แล้วก็ฟังหมอหนึ่งมาหลายคลิปด้วย แต่คือไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากการทำอะไรก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าแป้งต้องปรับ โปรตีนต้องปรับ ไขมันต้องปรับ มันเยอะไปหมดเลย ออกกำลังกาย ไอ เอฟ อีก เอาง่ายๆแบบนี้ละกันเพื่อให้คุณมีกำลังใจในการลดน้ำหนักนะครับ ให้คุณเริ่มจากการปรับเครื่องดื่มก่อน เพราะมันง่ายที่สุด เครื่องดื่มที่ทำให้คุณอ้วนคือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลกับครีมเทียม เพราะฉะนั้นคุณต้องตัดพวกที่มีน้ำตาลครีมเทียมไซรัปน้ำผึ้งพวกนี้ออกไปก่อน แล้วจะดื่มอะไรดีครับคุณหมอ ง่ายๆเลยครับสามอย่างนะหนึ่งน้ำเปล่า สองชาที่ไม่มีน้ำตาลและ สาม กาแฟดำสำหรับคนที่ไม่ได้ดื่มชากาแฟอยู่แล้วกินน้ำเปล่าดีที่สุดนะแต่คนที่ดื่มชากาแฟนะครับพยายามเลือกชาที่ไม่มีน้ำตาลและกาแฟที่เป็นกาแฟดำจะดีกว่ามากๆนะครับส่วนหลายคนถามหมอหนึ่งว่าแล้วพวกกลุ่มชาเขียวที่เขาเคลมว่าลดน้ำหนักได้พวกนี้ดีไหมนะครับถ้าชาเขียวอันไหนที่เคลมว่าลดน้ำหนักต้องระวังไว้ก่อนเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยชาเขียวที่มันช่วยลดน้ำหนักได้เนี่ยมันจะต้องเป็นชาเขียวที่ไม่มีน้ำตาลและมันลดน้ำหนักได้หลักๆเพราะมันไม่ได้ใส่น้ำตาลมาร่างกายเลยสลับไปใช้ไขมันได้